ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการรีวิวนักรบแห่งเงาที่เราไม่เคยดู Song Jinwu ครับผมเพื่อนๆ จากเรื่อง Solo Leveling ใช่ไหมใช่ดินะครับผมพอ EVO มาแล้วความสามารถโหดกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมสำหรับ unit ตัวนี้เพราะว่าเขามี passive อีกหนึ่งอย่างเป็น skill นะครับกดใช้งานได้เป็นการ summon unit ออกมาอยู่ฝั่งเรานั่นเอง แล้วให้ช่วยจัดการศัตรูนะครับผมลองมาดูในส่วนของ passive กันก่อนกันละกันนะครับอันนี้เลเวล 47 นะเพื่อนๆผมว่าไหนๆก็ 47 แล้วเรายัดไปให้ 50 เลยก็ได้มั้งเนาะขอดูซิว่ายัด 50 นั้นใช้คริสตัลเท่าไหร่นะครับโอ้โหหมดแน่เลย คริสตัลผมที่ฟาร์มมา โอ้เหลือเท่าไหร่เฮ้ยทำไมเราไม่กด add all add all ไปก็จบนะครับผม max ด้วยเฮ้ยมันเปลืองกันดิผมว่าเอาแค่ 50 ก็พอ เดี๋ยวไอ้ที่เหลือไม่เต็มหลอดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกันเองนะครับผม 19 เอาราเมงเพิ่มเข้าไปอีกนิด <laughs> มีการขี้เหนียวด้วยนะครับผมโอเค กด feed ไปตอนนี้ max แล้วนะครับผมในส่วนของ status เป็น A หมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ damage 2,000 cooldown 6.6 นะครับรัศมีการโจมตี 24.2 นะครับผมบวกลบห่างกันไม่มากนะครับถ้าเพื่อนๆได้ A เนี่ยค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมถัดจาก A ขึ้นไปก็จะเป็น S นะครับถัดจาก S ขึ้นไปเป็น C C bar นะครับผมถัดจาก C ขึ้นไปก็จะเป็นอักษรจีนอันนั้นคือสูงสุดและในบรรดา status ผมยังไม่เคยได้เลยผมได้แต่ C Crystal Shop .com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทีนี้เรามาดู passive กันนะครับผม passive หลังจากที่ EVO แล้วเขาก็จะเพิ่มมาอีก 2 อันนะครับเพื่อนๆเดิมทีจะมีแค่ Job Request นะครับผมจริงๆ Song Jinwu เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับร่างที่ยังไม่ได้ EVO แต่คลิปนี้มารีวิวร่างที่ EVO นะครับผม EVO ก็จะมี passive เพิ่มเข้ามา 2 อันเป็น Necromancer กับ King of the Shadow นะครับผมสำหรับ Necromancer ก็จะเป็นการ summon unit ออกมานะครับผมตรงนี้มีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราไม่ได้โจมตีเลยเนี่ย เพื่อนๆวางไปปุ๊บอัพเป็นเลเวล8นะครับผมอัปเกรดเป็นเลเวล8 skill เขาถึงจะมานะครับเรากดใช้ skill เลย เราจะ summon Shadow Knight ออกมา 5 ตัวนะครับผมแล้ว Shadow Knight ที่เรา summon ออกมา HP ก็จะเท่ากันกับ damage ของเรานะครับผม damage เราเท่าไหร่ HP ของ unit ที่ summon ออกมาก็จะเท่านั้นนะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจัดการศัตรูได้นะครับผมยิ่งจัดการได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าทุกครั้งที่เรากด skill นะครับผม unit ที่เรา summon ออกมามันจะเยอะตามจำนวนที่เรา kill ศัตรูได้สูงถึง 40 นั่นเองนะครับผม King of the Shadow นะครับผมสำหรับ passive นี้เลเวล8เหมือนกันนะครับ จะเป็นการบวก damage 2.5% ทุกๆครั้งที่ Shadow จัดการศัตรูเขาได้ครับและสูงสุดถึง 25% นะครับผม unit ที่อยู่ในรัศมีการโจมตีนะครับผม include the name Egos น่าจะหมายถึงอีกิตนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถนำมา combo กับ Song Jinwu ได้เป็นอย่างดีมันเป็นคู่หูกันเลยอะนะครับผมแต่ผมไม่มีไงเพื่อนๆพยายามที่จะหาแล้วแต่ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเลิกหารอระบบ trade มาค่อยว่ากันนะครับได้ buff ในส่วนของโซด้ามานะครับผมทีนี้ลองไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันบ้างครับ Song Jinwu ครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 1,700 นะครับผมถือว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆในช่วงต้นเกมก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะครับนอกจากจะใช้เงินเยอะแล้วเรายังต้องเก็บ damage อีกด้วยนะครับผมลองดูเงินที่ใช้ในการอัปเกรดกันบ้างนะครับจากเลเวล0ไปเลเวล1อยู่ที่ 1,500 นะครับผมจากเลเวล1ไปเลเวล2อยู่ที่ 3,000 ครับจาก2ไป3 4,000 ครับจาก3ไป4 5,000 จาก4ไป5 7,500 จาก5ไป6 8,000 ครับจาก6ไป7 10,000 และจาก7ไป8 12,500 นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ skill summon มานะครับผมขอฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับข้างหน้ายังไหวอยู่ใช่ไหมเบจิต้าเนี่ยยังไหวอยู่ถ้าเราจะเอามาวางด้านหน้าเลยเนี่ยเบจิต้าจะกลายเป็นว่าเขาไม่ลด cooldown นะครับเพื่อนๆเบจิต้าก็เป็นตัวที่เล่นยากแล้วนะครับผม Song Jinwu นั้นเล่นยากกว่าอีกนะครับ <laughs> โอเคผมอัปเกรดจาก7ไป8นะครับได้ skill มานะครับทีนี้ผมกด skill เพื่อนๆคอยสังเกตดูนะ unit ที่เขา summon ออกมาเนี่ยโดยปกติแล้วจะออกมาจากเส้นรัศมีการโจมตีด้านหลังสุดนะครับผม cooldown อยู่ที่135วินะครับผมกด skill ครับผม3 4 5นะครับก็จะออกมา5 unit แบบนี้นะครับผมในส่วนของ HP แบบที่บอกไปครับว่าจะเท่ากันกับ damage เลยเห็นไหมครับ 8.90k damage ก็ 8.90k นะครับผมถ้าไม่ได้โจมตีนะครับกด skill เลยเนี่ยจะ summon ออกมา 5 ตัวแน่นอนนะครับจากหลายๆ ครั้งที่ผมทดลองนะครับหมายถึงว่าถ้ายังไม่ได้ kill นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเขาไป kill ก่อนแล้วค่อยกดใช้ skill แบบนี้ถึงจะคุ้มนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองจัดการศัตรูสะสม damage แล้วก็กด skill ให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆลองมาดูครับว่ามันต่างจากตอนแรกมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเมื่อกี้นี้เลเวล8นะครับผมเรามาอัพกันต่อเลยเพราะว่ายังดูไม่ max ด้วยนะครับจากเลเวล8ไปเลเวล9ใช้เงินในการอัปเกรดอยู่ที่ 14,000 นะครับอัปเกรดเป็นเลเวล9มาและจากเลเวล9ไปเลเวล10อยู่ที่ 16,500 นะครับผมยังไม่ max นะเพื่อนๆยังไปต่อได้อีกนะครับผมเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 11 นะครับผมและเลเวล 11 นี้เองใช้เงินในการอัปเกรด 20,000 เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่ใช้เงินในการอัปเกรดเยอะมากๆอ่ะแล้วก็เล่นยากมากด้วยนะครับผมโอเคอัปเกรดเป็นเลเวล 10 มานะครับเดี๋ยวขออัพ max แล้วกด skill ทีเดียวเลยโอเคอัพ max พร้อมกับบอสออกมานะครับผมเพื่อนๆเฮ้ยข้างหลังเรา ไหวใช่ไหม เบจิต้าผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอเค ไม่น่าจะมีตัวไหนหลุดนะครับ น่าจะไหวอยู่ มั้งนะ <laughs> น่าจะไหวแหละทีเนี้ยถ้าผมกด skill อ่ะมันจะกลายเป็นว่าติดมอนนะดิเพราะว่าเรายังเคลียร์มอนไม่หมดเลยแฮะ เอาไงดี ผม เคลียร์บอสก่อนก็ได้จริงๆถ้าผมเล่นด่านนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ Song Jinwu นะครับเพื่อนๆผมจะใช้แค่เบจิต้านะครับผมเบจิต้าอย่างเดียวเลยกับตัวล้าง stun นะครับ แต่ไม่เป็นไรคิดซะว่ามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ไม่น่าจะผ่านหรอกเดี๋ยวรอให้มันเลยไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยกด skill ทีเดียวจะให้ดูสำหรับ unit ที่เรา summon ออกมานะครับผมว่ามันกี่ตัวนะครับสูงสุดเนี่ย40ตัวผมคิดว่าผมจัดการไปเลย40แล้วแหละเพราะว่าเรา take down ไป185แล้วนะครับเพื่อนๆ3 2 1กด skill มาครับผม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20ตัวนะครับผมเพื่อนๆในส่วนของ HP นะครับเท่ากันกับ damage เราแต่ไม่ใช่ทุกตัวนะเพราะว่าตัวหลังๆที่ summon ออกมาเนี่ยเห็นไหมครับ HP มันจะอยู่แค่700เองนะครับผมในส่วนของตรงนี้คือมันคำนวณในเรื่องของ HP ศัตรูที่เราจัดการได้นะครับผมเท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลมารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงสำหรับ unit ตัวนี้นะครับผมหรือว่า Song Jinwu เนี่ยเพื่อนๆแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็มีประมาณนี้แบบที่บอกไปนะครับผม โอ้โหอัพ max แล้วรัศมีการโจมตี56เลยนะกว้างมากนะครับและทั้งหมดนี้คือรีวิว Song Jinwu ร่าง EVO ครับผมเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับและก่อนจากกันไปนั้นผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ